จากภาษีกัน3 ปีนะ ราคา 120,000 บาท
120,000
120,000มาด้าสองค่ะ เรียนเชิญได้ตัวรถสีแดง
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะรับไปไหมชมก่อนดูก่อนได้เลยนะคะ
เปิดราคาไหมคะ
พิจารณาก่อนได้นะหน้าร้านขามาดูมาชมก่อนได้เลย
เรียนจะได้แอร์แบ็กคู่หน้านะ
ค่ะ ตามนี้เลยคุณลูกค้าขาแม็กเดิมโรงงานด้วยให้ราคาก่อนไหม
มาเลยค่ะสีแดงแรงฤทธิ์
120,000
120,000 ราคานี้
120,000 ไม่ได้120,000ไหวเท่าไหร่แจ้งได้
แจ้งได้ค่ะ
มีไหมคะ
แอร์ก็เย็นนะ
ใช่แล้ว120,000 บาทชมก่อนได้หน้าร้าน
นาราดูชมก่อนได้น่าสนใจ120,000แสนต้นๆแต่ทะเบียนระงับภาษีกัน3 ปี 120,000มาได้2เกียร์ออโต้
รับไหมคะ120,000
เครื่อง1,500
ถ้าไม่ได้120,000ฝากราคาได้นะคะ
เสนอไว้ได้นะคะ
ตามนี้เลย ใช่แล้ว
แต่120,000ก็ซื้อได้แล้วคุณลูกค้า ได้5 ประตูด้วย
ค่ะ
สีแดง
120,000
ใช่แล้วค่ะ
120,000 บาทไม่รับนะผ่านครั้งที่หนึ่ง
พันหนึ่ง
120,000 บาทผ่านครั้งที่สอง
1,200
มาดูมาชมก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะผ่านไปค่ะ คุณลูกค้า
คุณลูกค้าสนใจไหม
ลำดับที่ 98 นะคะกับมาด้า
คันนี้แจ้งว่าทะเบียนระงับภาษีเกิน3 ปีนะคะ
ออนไลน์มาก่อนแล้วนะ มาก่อนอีกแข่งขันราคาได้เลยนะคะ120,000 บาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ120,000 บาท120,000 บาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
120,000 บาทนับสองมากกว่านี้ไหมคะถ้าได้มากกว่านี้สู้ราคาได้เลยนะคะ120,000
นับสอง
บาทลูกค้าออนไลน์ตอนนี้ป้ายหมายเลข30 1 2 ผ่านราคาเปลี่ยนค่ะ122,000มีคู่แข่งมากกว่านี้กดใหม่นะคะ122,000 122,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
122,000นับสอง
อะไร
4,000ออนไลน์124,000 124,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
124,000 นับสองมากกว่านี้ไหมคะ 6,000 ไปต่อ126,000
นับสอง อะไร
126,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
126,000 นับสองมากกว่านี้ไหมถ้าได้มากกว่านี้เรียนฉันได้ค่ะ8,000ไปต่อ128,000
นับสอง
128,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
128,000 นับสองมากกว่านี้ไหม30ค่ะ130,000
นับสอง
บาท130,000 บาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
130,000 บาทนับสองมากกว่านี้ไหมคะไปต่อไหมถ้าได้มากกว่านี้เรียนฉันได้ตอนนี้130,000
นับสอง
บาทลูกค้าออนไลน์ค่ะไปหมายเลข30084 130,000 บาทลูกค้าออนไลน์นับ3ขายค่ะ
130,000ยินดีกับอะไรหมายเลข30084 30084ประมูลได้ไป130,000 บาทขอบคุณนะคะ